น้ำมันเครื่องไม่ไอนะครับเพจจากโรงงานอยู่ครบ แผ่นกันความร้อนโอเค สวัสดีนะครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ วันนี้ส้มแบ้มีรถจะมานำเสนอให้กับ เอฟ ซี แล้วนะครับ คันนี้ก็ผมเป็นโตโยต้าไฮลักซ์รีโวนะพี่น้องเอ๋ยนะครับ จดทะเบียนปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ คันนี้นะครับออกรถเพียง เก้าพัน บาทนะครับ เก้าพัน บาท ส่งงวดเดือนละ ห้าพัน นะครับ ห้าพัน กว่าบาท นะครับ ห้าพัน เจ็ดสิบเอ็ด บาทนะครับ ห้าพันเจ็ดสิบเอ็ด บาท ใช้เงินดาวน์เพียง เก้าพัน บาทนะครับ ใครที่สนใจอยากจะได้รถคอกนะครับ นี่เรามีมาให้เรียบร้อยเลยนะครับ กระบะตอนเดียวใส่คอกสูงนะครับ คันนี้รถสวยนะครับ สีเดิมจากโรงงานนะครับ รถคันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับ ใช้เงินดาวน์ถูกๆด้วย เก้าพัน บาทเองนะครับ คันนี้ป้ายทะเบียนนะครับ สองทพเท่าคอควาย เจ็ดสี่เก้าห้า กรุงเทพมหานคร แต่รถจอดอยู่ที่จังหวัดสกลนครนะครับ ใครจะมาดูรถให้โทรมาก่อนเบอร์โทร ศูนย์แปดศูนย์ นะครับ ศูนย์หนึ่งสามเจ็ดสองศูนย์แปด เบอร์โทรส้มแบ้ โทรหาส้มแบ้โดยตรงเลยนะครับ ไฟตาดีนะครับ ไฟตาสวยๆใสๆเลยนะครับ คันนี้ไม่มีไฟตัดหมอกนะครับ รถสวยงามโลโก้โตโยต้าเห็นเด่นชัดนะครับ พวกนี้สวยงามนะครับนี่ สีไม่มีตำหนิเลยนะครับ สีสวยมากๆเลยนะครับ กระจกหน้าใสๆไม่มีร่องรอยแตกร้าวป้ายภาษีนะครับ ปีหกแปดใช้กันยาวๆทั้งปีหน้านะครับนี่นะครับ รถเดิมบางๆนะครับเนี่ยรถบางมากๆเลย นะครับ ใครที่สนใจนะครับ อยากจะได้รถคอกนะครับ ดาวถูกๆนะครับ ผ่อนถูกๆ แนะนำเป็นอ่ารีโวสีขาวคันนี้นะครับ สวยงามนะครับคันนี้ ส่วนยางนะครับล้อเป็นขอบกระทะนะครับล้อขอบกระทะยางบิสโตนนะครับนี่ ยางบิสโตนดอกหญ้าอ่าดอกยางดีนะครับ ดอกยางดี นะครับซุ้มล้อด้านหน้าโอเคสะอาดดีนะครับ ยางปีพศสองพันยี่สิบสองนะครับนี่ยางขอบสิบห้าปียี่สิบสองนะครับ อ่าใช้ได้อยู่นะครับนี่ดอกยางใช้กันเหลือๆเลย นะครับ คันนี้เป็นกระจกมือหมุนนะครับ เป็นกระจกมือหมุน นะครับ สวยงามนะครับนี่ ประตูก็เปิดง่ายนะครับ ไม่ช้ำไม่เยิ้มไม่ย้อยนะครับ ประตูสวยๆนะครับ แผงประตูสวยงามมากๆเลยนะครับ กระจกขึ้นง่ายลงง่ายครับ ลื่นปื๊ดลื่นปื๊ดเลยนะครับ ใครที่อยากจะได้รถกระบะตอนเดียวนะครับ เบาะเป็นเบาะหนังนะครับ ไม่ขาดนะครับ สวยงามนะครับนี่ ด้านหลังสะอาดดี ประจงประแจแม่ลงแม่แรงอยู่ครบหมดนะครับ พร้อมใช้งานเลยนะครับนี่นะครับ อ่าสวยงามนะครับหลังคาสะอาดสะอ้านดีนะครับด้านในสวยงามนะครับ สวยงามทุกจุดนะครับพวกนี้ใช้ได้หมดเกะพวกนี้นะครับนี่ นะครับเล่มพร้อมโอนเด้อพี่น้องเอ๋ยนะครับ สวยงามนะครับส่วนเม็ดอาร์คนะครับ เม็ดอาร์คสวยๆเห็นหรือเปล่าพี่น้องเอ๋ยสะท้อนแดดหน่อย สะท้อนแสงหน่อยนะครับเดี๋ยวไปดูฝั่งทางด้านนั้นนะ นะครับหน้าเดิมท้ายเดิมนะครับการันตีได้นะครับรถไม่เคยพลิกคว่ำไม่เคยจมน้ำ นะครับสวยงามสวยทุกจุดนะครับ พวกนี้อยู่ครบหมดนะครับ คันนี้นะครับราคาอ่าอยู่ที่ นะครับ เปิดราคาอยู่ที่ สองแสนเจ็ดหมื่น บาทนะครับ สองแสนเจ็ดหมื่น บาทนะครับ อ่าออกรถเพียง เก้าพัน บาทนะครับผ่อนเดือนละ ห้าพันเจ็ดสิบเอ็ด บาทนะครับ ห้าพันเจ็ดสิบเอ็ด บาทนะครับหรืออยากจะผ่อนถูกกว่านี้เราเพิ่มเงินดาวน์เข้าไป นะครับ เงื่อนไขในการออกรถนะครับสำหรับท่านใดนะครับที่เป็นพ่อค้าแม่ขายก็ใช้ ใบ ทะเบียนการค้านะครับออกรถได้หรือใครที่เป็นเกษตรกรก็ใช้สมุดเล่มเขียวนะครับออกรถได้เลยนะครับ หรือใครที่รับงาน ทำงานเงินเดือนก็ ใบรับรองเงินเดือนครับจบเลยนะครับนี่ช่วงล่างชัดทรงชัดซีสวยๆเลยนะครับนี่ ครับสวยงามนะครับส่องดูทุกจุดนะครับ ชัดซีสวยๆนะครับ คันนี้เป็นกระทะเดิมนะครับไม่ได้ผ่ามาให้นะครับไม่ไม่ได้ใส่กระทะผ่าแล้วก็แหนบก็แหนบเดิม ไฟท้ายเดิมนะครับไม่มีร่องรอยแตกร้าวสวยงามใสๆกันเยอะ อ่าไฟท้ายยังใสๆกันอยู่นะครับนี่ เปิดดูฝาท้ายกันหน่อยนะครับ ฝาท้ายเปิดง่ายนะครับมีกระบะ liner มาให้ด้วยนะครับนี่ นะครับเม็ดองเม็ดอาร์คอยู่อยู่ครบนะครับ ดูลอนกระบะกันหน่อยนะครับด้านล่างก็จะประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะ นะครับสายบรรทุกนะครับใครที่อยากจะได้รถกระบะต้นเดียวบรรทุก ก็ แนะนำรีโวสีขาวคันนี้นะครับ ดาว เก้าพัน บาทนะครับ ดาว เก้าพัน บาท ช่วงล่างดีนะครับนี่มียางอะไหล่ให้หนึ่งเส้นนะครับ ช่วงล่างสวยๆนะครับโช้คดีแหนบดี นะครับกระบะไม่ผุไม่ก่อนนะครับ สวยงามนะครับ นะครับสวยๆเลยนะครับคันนี้ สีสวยนะครับ คอกสูงนะครับนี่นะครับ คอกเหล็กอย่างดีเหล็กหนานะครับนี่ นะครับ บรรทุกสัตว์บรรทุกผักบรรทุกอะไรได้สารพัดเลย นะครับสวยงามนะครับ รถเดิมๆบางๆสีสวยๆนะครับไม่มีรอยลักยิ้มรอยขนแมวนะครับสวยงาม ประตูฝั่งทางด้านคนขับก็สวยนะครับนี่นะครับ เม็ดอาร์คพวกนี้อยู่ครบทุกเม็ดเลยนะครับนี่ นะครับ รถสวยนะครับนี่ ตัวนี้ติดมาตั้งแต่อยู่กับรถเลยนะครับสวยงาม นะครับ เบาะไม่มีตำหนิไม่ฉีกขาดเลยนะครับ เจ้าของเดิมใช้งานดีนะครับรักษารถอย่างดี นะครับ เลขไมล์นะครับวิ่งอยู่ที่ สองแสนสองหมื่นสองพันเก้าร้อย กิโลนะครับ สองแสนสองหมื่นสองพันเก้าร้อย กิโล เกียร์เป็นเกียร์ธรรมดานะครับเกียร์ธรรมดาห้า speed นะครับเกียร์ธรรมดาห้า speed เบรกมือใช้ได้นะครับ เป็นจอ touch screen นะครับจอนี้ติดมากับรถจากโรงงาน แอร์เย็นนะครับพวงมาลัย power นะครับ อ่ะฟังเสียงเครื่องยนต์กันหน่อยว่าเป็นยังไง จะสตาร์ทติดง่ายแค่ไหนนะครับลองดูกันหน่อยนะครับ นะครับเครื่องฟิตสตาร์ทติดง่ายครับ มาตรวัดพวกนี้ใช้ได้หมดนะครับมาตรวัดใช้ได้หมด ระบบไฟออกได้ใช้ได้ใช้ดี นะครับ ระบบแอร์นะครับ อ่าแอร์หนาวนะครับแอร์เย็นเลยละ เย็นฉ่ำนะครับเกียร์ดี นะครับ สวยทุกจุดเลยนะครับพวกระบบไฟพวกนี้ใช้ได้หมดนะครับนี่นะครับ ไฟพวกนี้ใช้ได้หมดนะครับนี่ อ่าไฟสวยๆเลยนะครับ สวยๆมากๆเลย นะครับ อัตราการเร่งดีนะครับคันนี้ นะครับ ใครที่อยากจะได้รถนะครับศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง สาม เจ็ด สอง ศูนย์ แปดเด้อแนะนำคันนี้นะครับ อ่า สองจุดสี่ เจ นะครับคันนี้ Revo นะครับ สองจุดสี่ เจ สีขาวคันนี้ นะครับ อ่าเดี๋ยวพาไปดูห้องเครื่องนะครับว่าเป็นยังไงเนาะพี่น้องเนาะนี่นะครับห้องเครื่องของอ่า Revo สีขาวคันนี้นะครับห้องเครื่องแห้งๆสะอาดสะอ้านดีนะครับห้องเครื่องสวยๆเสียงเครื่องยนต์นิ่มเดินเบานะครับอย่างกับเครื่องใหม่ป้ายแดงเลยนะครับคันนี้ นะครับรถสวยพร้อมใช้งานมากๆเลยแบตเตอรี่ใหม่ไฟยังแรงนะครับคานหน้าเดิมนะครับไม่ว่าจะเป็นตัว R ตัว L นะครับพวกนี้อยู่ครบหมดนะครับ อาร์ แอล พวกนี้นะครับนี่ นะครับ R นี่ครบนะครับ แก้มเดิมนะครับฝากระโปรงเดิมไม่เคยแกะนะครับ รถสวยพร้อมใช้งานมากๆเลยคันนี้นะครับ น้ำมันเครื่องไม่ไอนะครับเพจจากโรงงานอยู่ครบ แผ่นกันความร้อนโอเคนะครับ Toyota Hilux Revo คันนี้ดาวเพียง เก้าพัน บาทนะครับผ่อนเดือนละ อ่า ห้าพันเจ็ดสิบเก้า บาทนะครับ ห้าพันเจ็ดสิบเก้า บาท รถสวยพร้อมใช้งานนะครับ ขับทางไกลสบายรถ การันตีโดยส้มแบ้โดยตรงว่าโอเคเลยคันนี้นะครับสุดยอดเลยสวยเครื่องดีเกียร์ดี นะครับ สำหรับท่านใดนะครับที่สนใจ Toyota Hilux Revo กระบะตอนเดียวคอกสูงคันนี้คันนี้เปิดราคาอยู่ที่ สองแสนเจ็ดหมื่น บาท สองแสนเจ็ดหมื่น บาทนะพี่น้องเอ๋ยนะครับออกรถเพียง เก้าพัน บาทนะครับส่งงวดเดือนละ ห้าพันเจ็ดสิบเก้า บาท ห้าพันเจ็ดสิบเก้า บาท ดาว เก้าพัน บาทเอารถคันนี้ไปใช้งานได้เลยนะครับรถสวยพร้อมใช้งานรถจอดอยู่ที่จังหวัดสกลนครเต็นท์ เอ็น พี วี กุดคาอำเภอพันนานิคมจังหวัดสกลนครใครจะมาดูรถให้โทรมาก่อนนะครับเบอร์โทร ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง สาม เจ็ด สอง ศูนย์ แปด โทรหาส้มแบ้โดยตรงอาจจะมีส่วนลดพิเศษให้นะครับถ้ามาจากเพจส้มแบ้ด้วยพี่น้องเอ๋ยนะครับเรามีค่าน้ำมันค่านำพาถ้ามาจากเพจนะครับบอกว่ามาจากเพจด้วยพี่น้องเอ๋ยนะครับส่วนคลิปหน้าจะพาทุกท่านไปดูรถอะไรยี่ห้ออะไรก็ฝากกดติดตามไว้ คลิปนี้ส้มแบ้ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ